ทุกคนคะ ตอนนี้ใครที่กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับการหาคำศัพท์ภาษาเกาหลี เกี่ยวกับการวางแผนหรือการเรียนคำศัพท์ ใครที่เรียนคำศัพท์ไปแล้วแต่ว่าจำไม่ได้ หรือใครที่ไม่รู้ว่าจะใช้พจนานุกรมออนไลน์ยังไงให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ ตอนนี้ Hacking Vocab Class รู้ศัพท์เยอะใช้ง่ายจำได้ตลอดชีวิต มีดีลพิเศษ สอง วันสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน นักเรียนสามารถเข้าคลาสได้ในราคาเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จากราคาเต็ม สี่พันเก้าร้อย บาท วันนี้ สอง วันสุดท้ายแล้ว ในคลาสเนี่ยเข็มจะให้ทริคต่างๆ เกี่ยวกับการจำคำศัพท์ การค้นหาคำศัพท์ที่หลายคนต้องรู้อยู่แล้วว่า ถ้าอยากจะใช้ทริคนี้ต้องเรียนไวยากรณ์ไปแล้วประมาณถึงระดับกลางนะคะ จึงจะสามารถมองคำศัพท์แล้วเห็นรากศัพท์แบบมองปุ๊บแล้วรู้เลยว่าคำนี้คือคำว่าอะไร พอเราเห็นรากศัพท์แล้วใช่ไหมคะเราจะสามารถนำรากศัพท์เนี่ยไปหาความหมายได้อย่างชัดเจนมากขึ้น แม่นยำมากขึ้น และประหยัดเวลามากยิ่งขึ้นค่ะ อย่าลืมนะคะทุกคนเข็มมาแจ้งอีกครั้งว่าตอนนี้ สอง วันสุดท้ายแล้วนะคะดีลพิเศษนี้จะหมดอายุในวันพรุ่งนี้ถึงเวลาเที่ยงคืนเท่านั้นค่ะ ใครต้องการเก็บคลาสนี้ ใครต้องการเก่งคำศัพท์ภาษาเกาหลี ใครต้องการประหยัดเวลาในการเรียนภาษาเกาหลี รีบมาเจอกับเข็มในคลาสนี้ก่อนราคาจะปรับขึ้นเป็นราคาเต็มนะคะ แล้วเจอกับเข็มใน Hacking Vocab Class ค่ะ